นะคะ หมูกระทะ อยากกินหมูกระทะก็ขายพี่น้อง อ่ะ อยากใช้บริการไปแวะก็แล้วกัน มีหมูกระทะบริการขายให้พี่น้องได้มาอยู่มากินนำซั่นเด้อ ขายเป็นโล ขายเป็นชุดนะคะ 0995508155 คุณตุ้ยคุณพัดบริการต้อนรับอยู่ตลอดนะคะ พี่น้องต้องการใช้บริการของอาแดงอาจารย์บ้านมะรี ไปกินกับข้าวแซ่บกับข้าวแลง อย่าลืมอาแดงอาจารย์บ้านมะรี หมู่ที่ 17 อาหารการกินเฮ็ดแซ่บสะอาดหลายเมนูพี่น้อง แต่ละมื้อพี่น้องไปเบิ่งเอา หมู่ที่ 17 บ้านมะรีเด้อ พี่น้องตรงไปออนไลน์ โอนเงินไปไกลไปไกล เครื่องดื่มนมชากาแฟ เครื่องอุปโภคบริโภคหลากหลาย ชากาแฟ นะคะ ติดต่อหาแดงอาจารย์เด้อ นะคะ โทรไป 092 269 นะคะ 0625 อ่ะ อยากกินกับข้าวกับปลา เฮ็ดหลายอีหลีพี่น้อง อย่าลืมไปแวะก็แล้วกัน หมู่ที่ 17 บ้านมะรี อ่ะ จำให้ดีก็แล้วกัน หรือพี่น้องต้องการจะใช้บริการนะคะ ของทางประสิทธิ์บุญคำ บ้านทุ่งนางโอก อยากกินน้ำปลาแซ่บ น้ำปลาตราจันจม น้ำปลาตราเข็มทอง น้ำปลาตราแม่กลอย ซอสพริกซอสหอยนางรมตราแม่กลอย ติดต่อป๋าประสิทธิ์ เจ๊จัน ทุ่งนางโอก อยากเอาลงไปขาย ไปอยู่ไปกิน ใส่การใช้งาน โทรหาป๋าประสิทธิ์พี่น้อง บริการต้อนรับอยู่ตลอดนะคะ ไปแวะหาเพิ่นโลดเนาะนะคะ ป๋าประสิทธิ์ เจ๊จัน นะคะ อยากขายไก่บ่าวไก่สาวไก่บ้าน ตัวละโล 2 โลนี่เพิ่นก็ซื้อประจำ ประเภทไก่นี่เพิ่นซื้อตลอดเด้อพี่น้องเด้อ โทรหาเพิ่น เพิ่นซื้อลงเท่าใดแน่ช่วงนี้ก็โทรเข้าไป เบอร์โทรของป๋าประสิทธิ์ เจ๊จัน 0806232644 บ้านทุ่งนางโอก ติดต่อได้เลยบ่ผิดหวัง ขอบคุณนะพี่น้องที่ใช้บริการ ขอสมหวังสมหวังอย่างเดียว บ้านคำเม็ก ติดกับศูนย์เด็กเล็กบ้านคำเม็ก อยากซ่อมอยากเปลี่ยน อยากซ่อมจักรยานยนต์ รถยนต์ รถแทรกเตอร์ รถเกี่ยวข้าว สนใจ สนใจ หัวใจมีเครื่องมือเด้อหลายพี่น้อง รับซ่อมรับเปลี่ยนอะไรต่างๆ น้ำมันเครื่อง มีเปลี่ยน รับเครื่องอุปกรณ์ต่างๆ นำ จะได้อุปกรณ์การก่อสร้าง อุปกรณ์การเกษตร อุปกรณ์ไฟฟ้าบ่ขาย ไปเบิ่งเอา มักอันใดแน่ อยากได้ยางรถเปอร์เซ็นต์มือสอง ขอบล้อยังใหม่ๆ อยู่นี่ก็มีขายอยู่พี่น้อง เปลี่ยนให้นำอีกต่างหาก พี่น้องใส่ขอบล้อเท่าใด ไปเบิ่งเอา พี่น้องใส่ขอบล้อเท่าใดนี่ ไปเบิ่งเอา สำหรับยางรถเด้อ มีรถปิกอัพ รถเก๋ง รถกระบะจังซี้ ติดต่อสอบถามตูมตามน้องอัง บ้านคำเม็กนะคะ พร้อมกับเครื่องดื่มนมชากาแฟ ขายของใช้ทั่วไป เครื่องอุปโภคบริโภค ปุ๋ยทุกสูตรทุกตราขาย ตูมตามนำส่งรับเครื่องอุปกรณ์ต่างๆ นำเสน่ห์ 0804895428 0804895428 บ้าน เอาแม่นบ่นะ 0808493822 จ้ะ อันนี้นะคะ เบอร์โทรของตูมตามน้องอังบ้านคำเม็กนะคะ ติดกับศูนย์เด็กเล็กบ้านคำเม็ก อย่าลืมไปแวะกันแล้วกัน ต้องการอยากใช้บริการของรัชนีบริการเติมน้ำมันดีเซล เบนซิน เติมบัตร เติมเงิน โอนเงินไปไกลไปไกล ติดต่อรัชนีบริการน้องหวาย เจ๊น้อย บริการเครื่องดื่มนมชากาแฟ เครื่องอุปโภคบริโภคของใช้จำเป็น